เฮ้ย
ยาย ยายจ๋า ยายเป็นอะไรไปอ่ะ
เวลาของยายมีน้อย ยายเป็นคนยากจน เลี้ยงเองมาด้วยความลำบากยากแค้น ไม่มีสมบัติสิ่งใด นอกจากแหวนวงนี้ ที่ยายรักและหวงแหนมาก ยายให้เอง เอาไปสิ เอาไป
แต่ยายจ๊ะ ยาย
ไม่ต้องพูด เอาแหวนไป ถ้าเองรักยาย เองต้องสวมแหวนวงนี้ไว้กับนิ้วตลอดไป รับปากสิ ว่าเองจะสวมแหวนวงนี้ไว้ตลอดไป
จ้ะ ยาย
โอ้
บัวคลี่
พี่บุญเมือง ยายตายซะแล้วจ้ะ
ก็เป็นอะไรอ่ะ
ยายถูกคนทำร้ายจ้ะพี่บุญเมือง
ใครทำร้ายอ่ะ
ไม่รู้จ้ะ ยายก็ไม่เห็นหน้ามันด้วย มันเข้ามาทางหน้าต่างตอนยายนอนหลับอะ
หลานรักของยาย บัวคลี่ บัวคลี่ วันนี้ครบ100 วันแล้ว ยายหิว หิวเหลือเกิน ไปเถอะ ไปหากินด้วยกัน บัวคลี่ ตื่นเถอะ ได้ยินไหม ยายหิวจะแย่อยู่แล้ว ออกไปเร็วสิบัวคลี่ ออกไปหากิน เองต้องออกไปเดี๋ยวนี้ เองต้องไป ได้ยินไหม มาสิ ออกมา